สวัสดีจ้ายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องใหม่พารวยนะคะเมื่อนี้ก็มี เรื่องราวเกิดเหตุบ่คาดคิดนะคะพอดี หลวงปู่มาจากวัดบุรพารามที่แอดโชคไปเขานาคเนาะค่ะว่าจะมาทำบุญกับนาคโชค แต่ว่าเกิดเหตุ รถลงคลองนะคะเดี๋ยวจะพา เอฟ ซี เข้าไปดูป้ายทะเบียนรถนะคะว่าป้ายทะเบียนอีหยังนะคะก็คือ นี่นะคะก็เป็นสำหรับแนวทางป้ายทะเบียนนะคะก็คือ สี่ห้า สามศูนย์ นะคะ เอฟ ซี ก็ลองโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ทางช่องจัดขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ถ้า เอฟ ซี ท่านใด มาคลิปนี้นะคะ แอร์ก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะคะ เพื่อจะมีกำลังใจ ทำคลิปต่อๆไปหาแนวทางเด็ดๆมาฝาก เอฟ ซี นะคะ ตอนนี้กำลัง อ๋อแอดกาว่ามันจะออกตัวนี้แหละนะคะ เอฟ ซี ก็ลองพิจารณาเมืองนะคะสำหรับแนวทาง อย่าลืมซื้อขึ้นซื้อลงน้ำแน่นะคะ เพราะว่าลดลดลงลดลงข้างหน้านะคะ เอฟ ซี ก็ลองพิจารณาเมืองนะคะว่า รถมันลงข้างหน้านะคะ แต่ว่าดากมันเงื้องขึ้น เพราะว่ามันเป็นหลุม เป็นหลุมคลองคลองคลองระบายน้ำนะคะ นี่นะคะ เอฟ ซี ก็ลองโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แต่ว่าบ้านเลขที่ของแอดโชคที่ว่ามาทำกองบวชอยู่นะคะ ก็คือบ้านเลขที่สามสิบห้านะคะ ไม่แน่นะคะ ไม่แน่อาจมีบนมีล่างนะคะ เอฟ ซี ก็ลอง ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ คลิปนี้นะคะแอดจะเฮ็ดเป็นคลิป สามนาทีให้กับ เอฟ ซี ได้รับชมรับฟังนะคะว่า มีเรื่องเล่าเกิด บบ่คิดว่าจะเกิดนะคะ เพราะว่าแอดก็เห็นตอนอาจารย์เพิ่นขี่มานะคะ มันก็ไปขี่มาจอดฮอดหน้าเฮียนเนาะคะ ถึงหน้าบ้านแล้วพระอาจารย์มันก็ถอยหลังไป ถอยหลังไปว่าจะไปเขาอีกซอยหนึ่งนะคะ ไปซอยไปเขาอีกซอยหนึ่งพอดีแอดหันหลังให้ได้ยินเสียงบุ่มนะคะ แอดก็เลย เอิ้นแอดกาออกไปเมืองนะคะ ก็คือเห็นรถพระอาจารย์ลงคลองแล้วนะคะ ลงท่อระบายน้ำนะคะ แต่ว่า พระอาจารย์ไม่เป็นอะไรนะคะ ปลอดภัยดีนะคะ แล้วก็ เณรน้อยเณรน้อยกับปลอดภัยดีนะคะ พระอาจารย์มาสามโคดมาสามรูปนะคะ มาสามรูปนะคะ ก็มีหลวงปู่แล้วก็เณรน้อยสองรูปนะคะ นี่นะคะแอร์ก็ได้เฮ็ดเป็นคลิปสั้นๆให้กับ เอฟ ซี ได้รับชมรับฟังนะคะ ตอนนี้รอยังหมุนติวๆอยู่นะคะ รอ รถมาดึงขึ้นนะคะว่า บ่รู้นะคะว่าจะดึงขึ้นได้ตอนไหนนะคะ แต่ตอนนี้กำลังมี คุณพ่อแล้วก็นาคโชคออกมาดูอยู่นะคะว่า จะใช้วิธีดึงขึ้นจังใดนะคะ อย่าลืมป้ายทะเบียนนะคะ ป้ายทะเบียน สี่ห้าสามศูนย์นะคะ สำหรับแนวทาง ป้ายทะเบียนรถนะคะ นี่นะคะ ถ้า เอฟ ซี ท่านใดมาคลิปนี้นะคะ แอร์ก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะคะ เพื่อจะมีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปหาแนวทางเด็ดๆมาฝาก เอฟ ซี นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แอร์ก็ต้องขออนุญาต เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านจบลงเพียงเท่านี้คลิปหน้าค่อยพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ